กับผู้สมัครสส ของ พรรคเพื่อไทยอยู่ที่ปทุมธานีนะครับเป็นผู้สมัครสส นะฮะคุณ มนัสนัน
อืม
นะครับมนัสนันอยู่เขตห้านะฮะเป็นผู้สมัครสสอยู่เพื่อไทย ก็ ผู้สมัครสสคนนี้มีเรื่องมีราวจากกรณีที่มีผู้ชายคนหนึ่งเขาโพสต์ข้อความถามหาความเป็นธรรมนะครับ หลังจากถูกนักการเมืองพรรคดังทำร้ายเกือบพิการแล้วก็ไม่มีการเยียวยา ไม่มีการได้รับโทษแถมล่าสุดลงสมัครสสพรรคดังในจังหวัดปทุมธานีนะครับตามที่มีการเสนอข่าวไปนะครับ ปรากฏว่า ชาวเน็ต ก็รับทราบเรื่องนี้ ก็เพ่งเล็งไปที่มนัสนันหลีนวรัตน์ผู้สมัครสสพรรคเพื่อไทยเขตห้านะครับจนล่าสุด จนล่าสุดคือเมื่อวานนี้นะครับเจ้าตัวออกมาโพสต์ข้อความถึงประเด็นดังกล่าวโดยได้ระบุข้อความว่ายิ่งใกล้วันเลือกตั้งกระแสการโจมตีในทุกรูปแบบทั้งใต้ดินบนดินสาดสีใส่โคลนก็เริ่มเยอะขึ้น นะฮะแต่ผมยังเชื่อมั่นในอุดมการณ์ทางการเมืองของผมที่ตั้งใจอาสามาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงและเชื่อมั่นในความดีที่ทำมาตลอดจะเป็นเกราะคุ้มกันให้ผมได้รับชัยชนะในครั้งนี้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะถ้าเขาโพสต์แบบนี้ก็แสดงว่าอ้าวละใช่คือหมายถึงเขา
อืม
หมายถึงเขาที่หนุ่มคนที่ถูกทำร้ายร่างกายจนเกือบพิการและไม่ได้รับการเยียวยาคนทำนั้นก็ไม่ได้รับการลงโทษนะครับล่าสุดก็ยังไปสมัครสสก็คือคุณมนัสนันใช่ไหมนะครับคนก็เลยไปดูที่ Facebook ของคุณมนัสนันปรากฏว่านะครับ Facebook ของคุณมนัสนันที่โพสต์ล่าสุดเป็นเรื่องที่ตัวเองโพสต์นะฮะก็คือเป็นเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยแปดนโยบายใหม่พรรคเพื่อไทยฉบับคิดใหญ่ทำเป็นพาประเทศไทยออกจากวิกฤตนะครับแล้วก็เป็นรูปที่ถ่ายกับบรรดาแกนนำคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งแต่ปรากฏว่าในคอมเมนต์แต่ละคอมเมนต์ที่เขาเรียกว่าทัวร์ลงนั้น ทัวร์ลงเพจ Facebook ของสสเพื่อไทยผู้สมัครสสเพื่อไทยคนนี้อย่างหนักท่านผู้ชมฮะอย่างหนัก
อืม
นะครับ อย่างเช่นถามเนี่ยฮะมีเหตุการณ์ทำร้ายผู้หญิงจนกระดูกข้อมือแตกหักอันนี้ก็ควรออกมาชี้แจงด้วยประชาชนอยากทราบข้อเท็จจริงนะครับ แล้วก็ ตอนแรกก็ยังลังเลอยู่สามพรรคตอนนี้ตัดออกได้หนึ่งพรรคละ มาถามเรื่องคดีปีสี่เก้าค่ะ ชี้แจงด้วยค่ะท่าน นะฮะอีกคนหนึ่งบอกทางพรรคควรให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะพยายามฆ่าปีสี่เก้าและบาดเจ็บสาหัสปีหกห้านะครับ อีกท่านหนึ่งบอกคือแบบนี้ก็จะเป็นเหลอสอสอเสียใจกับเพื่อไทยมากนะครับอีกท่านหนึ่งบอกหาคนดีกว่านี้มาสมัครไม่ได้แล้วหรือนะฮะ แล้วก็ มีคนหนึ่งขออนุญาตฝากร้านนะครับจำหน่ายไม้หน้าสามปลีกส่งราคากันเอง <laughs> อันนี้ ออกแนวยียวนขออนุญาตฝากร้านขายไม้หน้าสาม จะขายให้ใคร โอ้โหท่านผู้ชมฮะแต่ละคอมเมนต์เนี่ยเป็นไปด้วยเรื่องนี้หมดเลย เป็นไปด้วยเรื่องนี้หมดเลยแล้วก็ถามไปถึงพรรคเพื่อไทยด้วยว่าเฮ้ย คุณคัดกรองผู้สมัครเนี่ยคุณดูหรือเปล่า
อืม
ว่าเขามีประวัติภูมิหลังเนี่ยเคยทำร้ายร่างกายมาหรือเปล่าและก็ยังไม่ปรากฏนะครับว่าคุณมนัสนันได้เข้าไปชี้แจงอะไรใดๆนะเกี่ยวกับคดีอะไรยังไงก็ไม่มีนะ ไม่มีการชี้แจงว่าจริงไหมที่คุณทำร้ายร่างกายผู้ชายคนหนึ่งนะฮะจนเขาแบบเจียนอยู่เจียนไปเกือบพิการคุณไม่เยียวยาเขาแล้วคดีก็ไม่มีความคืบหน้าและยังมีกรณีทำร้ายร่างกายผู้หญิงอีกคนหนึ่งด้วยจริงเท็จอย่างไรเนี่ยคุณมนัสนันหลีนวรัตน์เงียบกริบ
อืมไม่พูดถึงเลย
ไม่พูดถึงเลยฮะ นี่ในโพสต์นี้นะฮะในโพสต์ที่พูดถึงนโยบายของพรรคเพื่อไทยแต่ไม่มีใครก็คุยไม่มีใครก็สนใจนโยบายพรรคคุณเลย เขามีแต่ลุมจี้ถามว่าจริงไหมคุณเคยทำร้ายร่างกายคนจริงหรือเปล่าคุณคุณมนัสนันก็ควรจะไปตอบนะฮะ
อืม
ไม่อย่างนั้นคุณจะเดินต่อไปในฐานะเป็นสสอย่างที่เขาไปคอมเมนต์แหละมันจะไหวเหรอฮะ เออก่อนจะมาเป็นอาสาสมัครเป็นสสเนี่ยเออให้ความเป็นธรรมกับคนอื่นก่อนไหม นี่แหละฮะอันนี้ปทุมธานีนะฮะเขาลงที่เขตห้า
ครับ เออ เอาพูดถึงการเมืองนะครับ
ครับ
เออใน Facebook ของคุณเบลล่า อินทรนันท์นะครับเขาแชร์โพสต์ของเพจของพรรคทางเลือกใหม่นะฮะ หลังจากที่พรรคนี้ออกมาโพสต์ภาพของจิตอาสาร่วมกันทำความสะอาดบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ภาพนี้ก็ แสดงให้เห็นเหล่าสมาชิกของทางพรรคทำความสะอาดกันอย่างแข็งขันแต่ปรากฏว่า มีผู้ใช้ Facebook คนนี้ฮะคุณเบลล่าเนี่ยออกมาเปิดเผยข้อเท็จจริงนะครับบอกว่าไม่ถูกนะงานนี้เป็นงานของพวกเราเราขออนุญาตเทศบาลเองติดต่อรถน้ำหมักน้ำยา อี เอ็ม มาอย่างดีเด็กๆขนไม้นะฮะเด็กๆขนไม้ขัดไม้กวาดมากันเองจากบ้านแต่พวกคุณมาแบบมือเปล่าพอมาเจอเราบังเอิญทำมาเป็นเรียบๆเคียงๆแล้วคว้าอุปกรณ์ไปจากมือเด็กๆแล้วก็ถ่ายรูปเอาไปสร้างภาพหน้าตาเฉยว่าจะไม่พูดแล้วนะแต่มันควรจะพูดให้เห็นความจริงใช้ไม่ได้นะฮะ หลังจากคุณผู้หญิงคนนี้โพสต์ไปแบบนี้พรรคทางเลือกใหม่ก็ลบโพสต์นี้ไป
อ่า
แล้วก็แจ้งว่า จากโพสต์ ยี่สิบแปด เมษายนณ ลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์เชียงใหม่พรรคทางเลือกใหม่ขอแสดงความขอโทษผู้จัดกิจกรรมและผู้ร่วมกิจกรรมทำความสะอาดลานพระบรมราชานุสาวรีย์สามกษัตริย์ในเวลานั้นจนเป็นเหตุให้ผู้ร่วมงานรู้สึกไม่ดีหรือไม่พอใจต่อการกระทำนี้ทางพรรคไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรือแอบแฝงเพียงมีความประสงค์จะไปสักการะสถานที่แห่งนี้เวลา
อืม
แปดนาฬิกาเท่านั้น โอ้โห นี่นะคนก็วิพากษ์วิจารณ์โอ้โห คือคุณจะไปสักการะก็ไป แต่พอเห็นเขาทำความสะอาดกันอยู่เนี่ย ก็อย่างที่พี่คุณเบลล่าเขาโพสต์นะฮะ
อืม
ไปเรียบๆเคียงๆขอไม้กวาดจากเด็กมาทำความทำความสะอาดสักนิดนึง
อืม
แล้วก็ถ่ายภาพแล้วก็ไปโพสต์ลงในเพจ โอ้อันนี้แย่เลยฮะ จนคนที่เขาทำงานเรื่องนี้เนี่ยเขาออกมาโพสต์คุณถึงได้ลบโพสต์ออกไป
อ่า
นี่
โอ้โห
อันนี้เขาร้องไปที่พรรคทางเลือกใหม่นะครับ
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งวันนี้ทางอธิบดีกรมการจัดหางานนะครับคุณไพโรจน์โชติกเสถียร บอกว่าเหตุการณ์จากวันแรงงานหนึ่งพฤษภาคมมันมีม็อบของแรงงานต่างชาติ แรงงานต่างชาตินะท่านผู้ชมฮะหรือว่าแรงงานต่างด้าวแต่ไปเคลื่อนไหวเรียกร้อง ถ้าเรียกร้องสวัสดิการเรียกร้องค่าจ้างอะไรก็ว่าไปแต่มันเรียกร้องอะไรฮะ
ครับ
ปฏิรูปกษัตริย์
โอ้โห
สร้างรัฐสวัสดิการ
เออ
แรงงานต่างชาตินะท่านผู้ชมฮะ หากินอยู่ในประเทศไทยนะ
วอนซะละ
โอ้โห อธิบดีบอกเลยนะครับว่า คือแรงงานต่างชาติที่เข้ามาทำงานอยู่ในไทยทุกเชื้อชาติถ้าเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยนะหรือผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยแม้คุณจะมีใบอนุญาตนะฮะ แม้คุณจะมีใบอนุญาต ทำงานอย่างถูกต้องที่สุดแล้ว มันผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรือทำผิดกฎหมายคุณก็จะถูกถอนใบอนุญาตพอถอนใบอนุญาตเสร็จตม.เขาก็จะถอนสิทธิ์ในการอยู่ในราชอาณาจักรด้วยนะฮะ โอ้โห ขนาดมาทำมาหากินในประเทศเรานะยังมาเคลื่อนไหวแบบนี้
จ้างแรงงานต่างด้าว ที่ได้รับอนุญาตจากกรมการจัดหางานเนี่ยนะครับขอให้ทำงาน ในตำแหน่ง งานที่ได้รับหรือ ทำงานตามนายจ้างที่รับอนุญาตนะครับหาก แรงงานต่างด้าวนะครับไปกระทำในลักษณะที่มีผลต่อ สถาบันนะครับที่มีผลต่อความมั่นคงของชาตินะครับทางกรมการจัดหางานนะครับ อาจต้อง ยกเลิกใบอนุญาตทำงานหรือเพิกถอนใบอนุญาตทำงานของ แรงงานต่างด้าวนะครับ สำหรับ ถ้าตรวจสอบแล้วว่าแรงงานต่างด้าวเป็นต่างด้าวที่ เข้าเมืองโดยถูกกฎหมายแล้วก็มีใบอนุญาตทำงานนะครับเราก็ต้องมีการดำเนินคดีนะครับในข้อหาถ้าไม่มีการได้รับอนุญาตทำงานนะครับเป็นแรงงานที่ผิดกฎหมายจะมีความผิดทั้งพรบ พรกคือพระราชกำหนด บริหารจัดการการทำงานของคนต่างด้าวพศสองห้าหกศูนย์นะครับซึ่งจะต้องดำเนินคดีทั้งตัวแรงงานต่างด้าวและนายจ้างคือตัวแรงงานต่างด้าว จะมีโทษข้อหาทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทนะครับและเมื่อมีคำพิพากษาถึงสุดแล้วก็มีดำเนินการส่งตัวกลับออกนอกราชอาณาจักร และไม่สามารถกลับมาทำงานในราชอาณาจักรไทยเป็นเวลาสองปีนะครับ
อืม ถ้าเป็นแรงงานต่างด้าวที่มีใบอนุญาตถูกต้องทำแบบนี้ก็ผิด และถ้าโดยเฉพาะยิ่งพวกที่ไม่มีใบอนุญาตเข้าเมืองมาแบบผิดกฎหมายอันนี้ยิ่งผิดใหญ่
อืม เออ
นะฮะ
นี่
โอ้โหมัน
ที่เห็นหนังหน้าเนี่ยโดนหมดใช่ไหม
ใช่
ถ้าชูธงถ้ามีอะไรเกี่ยวกับปฏิรูปกษัตริย์โดนแน่ นะฮะ ใครที่เข้ามาในเมืองไทยได้แล้วนะครับอุตส่าห์เข้ามาในเมืองไทยได้แล้วอุตส่าห์มีใบอนุญาตทำงานในบ้านเราแล้วนะฮะ แล้วยังมาเคลื่อนไหวแบบนี้นะฮะ ถ้ามาเคลื่อนไหวแบบนี้โดนฮะ โดนคือถอนใบอนุญาต
ใช่
นะถอนใบอนุญาตก่อนนะ
อ่า
พอถอนใบอนุญาตปุ๊บทุกอย่างจบแล้วฮะ สิ่งที่คุณเคยเข้ามาทำมาหากินนะฮะคุณไม่มีสิทธิ์แล้ว และคุณก็จะต้องถูกผลักดันออกไปใช่ไหมแต่ก่อนอื่นคุณต้องมีความผิดก่อนนะครับผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองก่อนนะฮะทำมาหากินอยู่ดีๆนะฮะ
อืม
ส่วนคนที่เป็นแรงงานเถื่อนไม่มีใบอนุญาตอันนี้แน่นอนฮะ
อันนี้ผิดแน่
อันนี้ผิดแน่แล้วนายจ้างผิดด้วยฮะ นายจ้างโดนด้วยอันนี้โดนแน่
อืมอืม
อันนี้โดนแน่ครับ นี่ ถ้ามีไมค์อยู่ในมือคือเป็นแกนนำมาสิใช่ไหมฮะ เห็นไหมถ้าปฏิรูปกษัตริย์แบบนี้เสร็จ มึงเสร็จ ทำมาหากินอยู่ดีๆนะฮะไม่รู้มาจากไหนต่อไหนนะ
อืม ถ้าเรียกร้องเรื่องสวัสดิการ เรายังพอคิดได้
เออวันแรงงานน่ะ
แต่พอเรียกร้องเรื่องปฏิรูปกษัตริย์เนี่ยผมผมไม่ค่อยเชื่อว่าเขาจะคิดกันเองนะ
เออ
มันมีใครใช้มีใครหนุนหลัง ให้ทำแบบนี้หรือเปล่า
ไม่รู้ล่ะใครจะใช้ใครจะหนุนหลังเนี่ยก็ตามแต่แต่เราดันมาไงใช่ไหม
เออ
เราดันมาเนี่ยเรารู้เรื่องหรือเปล่าว่าป้ายที่ชูเนี่ย มันมีนัยยะความหมายอะไรยังไงใช่ไหมฮะ ทั้งกระบี่ฮะ